สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมพี่อาร์มคนรักรถนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้า retro car นะฮะ Nissan RZ1 นะครับ คันนี้เป็น classic car นะครับ รถสวยนะรถสวยรถผมปั้นใหม่ทั้งคันนะฮะอันนี้ สี 100% ครับสีเพิ่งทำใหม่นะครับ คันนี้ตัวรถเป็นปี 1987 นะฮะอายุอานามก็เกือบ40 ปีนะครับ ต้องเป็นรถสายปั้นเท่านั้นฮะรถรุ่นนี้ อันนี้ผมปั้นใหม่แทบทั้งคันนะฮะนี่นะครับ สีสันฉ่ำๆแบบนี้นะฮะ พร้อมใช้งานทางไกลนะฮะ เครื่องก็ทำวงทำวาล์วเรียบร้อยโอเวอร์ฮอนใหม่หมดนะฮะแล้วก็ช่วงล่างทำเรียบร้อยนะฮะ คือเก็บงานใหม่แทบจะทุกส่วนนะครับ นะครับ คันนี้ทำไปเกินราคารถแน่นอนนะ นี่ครับแม็กก็ใหม่นะฮะแม็ก ก็เปลี่ยนนะฮะ สีสันก็เงาเงาฉ่ำๆแบบนี้ทั้งคันนะฮะ ย้ำนะครับว่ารถปั้นนะฮะสายปั้นนะฮะปั้นเก็บงานใหม่ทั้งคันทุกส่วนนะครับผม สภาพกิฟฮะ พร้อมใช้พร้อมสะสมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านในฮะ ด้านในนะฮะ รถอายุอานามขนาดนี้แล้วนะฮะ ส่วนมากในท้องตลาดก็แทบจะเป็นซากอยู่แล้วนะครับ คันนี้ผมปั้นใหม่ทั้งคันนะฮะนี่นะครับข้างในก็จะสวยแบบนี้นะฮะเบาะสวยนะฮะ นี่ครับ เบาะก็สั่งตรงรุ่นมานะฮะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับด้านหลัง นี่นะครับ สภาพก็ยังกิ๊บๆอยู่นะฮะ สีสันสวยงามมา 100% นะฮะคันนี้ผมการันตีได้เลยว่าจบ 100% นะฮะ เครื่อง GA15 หัวฉีดนะครับ นี่นะครับ แผงประตูก็สวยทุกบานนะฮะ นี่นะครับ พร้อมใช้งานยาวๆนะครับไม่ต้องไปซ่อมอะไรนะฮะ ผมทำให้ใหม่หมดทั้งคันนะฮะคันนี้ สายปั้นจะรู้นะว่า ทำแต่ละคันเนี่ยใช้งบประมาณพอสมควรนะเยอะพอสมควรนะครับ รถต้องทำใหม่แทบทุกส่วนนะฮะถึงจะได้สภาพกิ๊บๆแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องกันดูครับ สตาร์ทเครื่องครั้งเดียวติดนะฮะ เดี๋ยวผมเปิดแอร์นะครับ เลขไมล์ก็ประมาณนี้นะไม่ต้องไปดูนะเพราะรถอายุอานามจะ40 ปีแล้วนะ นี่ครับ รถเครื่องนิ่งมากฮะ เพราะว่าทำใหม่หมดนะข้างใน บ่งบอกทุกอย่างผมก็ซักฟอกใหม่หมดนะฮะ อันนี้บอกก็สั่งมาตรงรุ่นนะครับ อันเดิมมากับรถก็ขาดหมดแล้วฮะ ฝ้าเพดานก็บุนวมแบบนี้นะฮะ นี่นะครับแอร์เย็นนะฮะผมทำระบบใหม่แทบจะทั้งคันเลยคันนี้ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้นะครับ รถสวยนะฮะและย้ำว่ารถสวยนะครับเดี๋ยวไปดูในฝากระโปรงกันฮะ นะครับผมเครื่องก็จะนิ่งๆแห้งๆแบบนี้นะฮะ สายพานก็เปลี่ยนทุกเส้นนะฮะสารหล่อลื่นทุกชนิดเปลี่ยนใหม่หมดนะฮะวาล์วทำใหม่เรียบร้อยนะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างนะทำใหม่หมดนะฮะแล้วก็ แหลกพวงมาลัยก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนยกเส้นนะของใหม่นะ เขาขับซ้ายขวาจัดการให้เรียบร้อยทุกอย่างนะฮะ แล้วก็จะมีโช้คลงโช้คอัพทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดนะฮะลูกหมากทำเรียบร้อยนะฮะ เนี่ยครับเอาไปใช้ไม่ต้องไปทำอะไรฮะ รถ เก็บงานใหม่หมดทุกส่วนนะปั้นใหม่หมดนะฮะ กว่าจะได้สภาพนี้นี่ไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะ ล้อแม็กก็ลงใหม่นะครับ คันนี้ขายราคา 98,000 บาทนะฮะ ราคาก็พอต่อรองได้นะฮะ ต่อหนักต้องผ่านก่อนนะครับบอกก่อนนะฮะ อันนี้สภาพแบบนี้หายากนะครับกิ๊บแบบนี้เอาไปขับจอดตรงไหนมีแต่คนมองนะฮะ รถปั้นนะครับไม่ใช่รถตามสภาพนะฮะ สนใจยังไงก็มาลองขับสัก100 โลได้เลยนะฮะ 0902757798 นะฮะเฮียอาร์มคนรักรถ พร้อมบริการทุกท่านสวัสดีครับ